แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่
แซ่
แซ่บ
บพา
บพา
พาซ่
ซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวันตีกอล์ฟไปไหนอะเมื่อตะกี้อะ
โอ้โฮ ชุดไงเหมือนนักตีกอล์ฟไหม
โอ
เออ
ของฝาก้นักกอล์ฟ
โอ๊ย
โอ้ยดูเท่ระเบิดเลย
นี่
แต่
อะ
จริงเหรอ?
หน้านี่ไม่ใช่อะ หน้าน่าโดนตีมากกว่า
อ๋อ <chuckles> อย่าอำน้องสิพี่ฝน
<chuckles>
อ่าจะ
เออ
เออ
บอกว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะคือไม่บอกก็ไม่ได้นะเพราะว่ารายการเราเนี่ยคือแจกของรางวัลมาตลอดเลยเนี่ยจะสามปีแล้วนะรู้ไหม
อืม แจกทุกวันเลย
แจกทุกวันวันนี้ก็รอรับสายได้เลยนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าบุชเนี่ยพูดถึงบุชเนาะ
อืม ค่ะ
อืม
ช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยอยู่ห้องครัวหรอกค่ะ
อา
อ้าว แล้วเขาไปไหนอะ?
อยู่เวียดนามอีกแล้ว
อา
เวียดนาม
ก็คือยังไม่กลับมาเลยอะ
เที่ ยว ๆ
เออ สอง วีก แล้วนะ
สองวีคแล้วซึ่งวันนี้เขาก็จะพาเราไปกินโจ๊กแต่ต้องบอกก่อนว่าโจ๊กเวียดนามคือมันก็ไม่เหมือนของคนไทยไง
เออ อ๋อ
น่ะไม่เหมือน
ครับ
มันจะมีความข้นกว่าแล้วเห็นว่า
แน่นอน
อืม
อืม
ใส่หมูหยองด้วยนะ
โอ้
เหรอ?
แปลก
เออ
เออ
แล้วคิดว่าเขาอิ่มไหมกินโจ๊กอย่างเดียว
ก็น่าจะไม่ ไม่น่าอิ่มนะ พี่พี่บุชอะ
เออนางชอบพาไปหลายที่มากพาไปกินเฝอไก่ด้วย
เออ
โอ
ซึ่งเจ้า
โอ้โฮ
้
นี้คือดังมากเขาบอกว่าต้องไปก่อนเที่ยงอะไม่งั้นไม่ได้กิน
นี่
แน่นอน ต้องไปดูด้วย
อ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะและวันนี้ช่วงช่วยกันแซ่บ
นะครับผม อื้อฮือ
ค่ะ
ของหวานไทยๆนะ
อื
อืม
บอกเลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ
ม
ครับ
คือร้อนๆแบบนี้ต้องจัดซะหน่อยไหม
โอ้โฮ
ใช่
จองยังพี่ฝนอยากกินอะไรวันนี้
อย่าเรียกว่าจอง เรียกว่าชิมไปแล้ว <chuckles> มันอดใจไม่ได้อะ
เออ เอ
เออว่าไปอยากกินอะไรมีทับทิมกรอบ
อ เดี๋ยวไปออร์เดอร์พี่เขาต่างหากเอา
ได้เลยแต่ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะหลังจากนั้นน่ะ
เออ โอเค อ้าว ทำไมพี่ฝนกินฟรีผมจ่ายตังค์นะ งงเหมือนกัน
ป๊อปปี้รวยต้องจ่ายตังค์นะคะแต่วันนี้ค่ะด้านหน้าเราอาจจะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบไปเที่ยวแบบธรรมชาติ
เออโอเค <chuckles> อืม
ที่นี่นะคะอยากจะแนะนำให้ไปเลยก็คือจังหวัดเลย
โอ้โฮ
ภูเขาทะเลรู้จักไหม
เรียกได้ว่าครบเลยหรือเปล่า ภูเขาทะเลเนี่ย
ไม่ใช่คือภูเขาทะเลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือมันสวย
อ๋อ
อืม
เออ
แล้วแบบคุณผู้ชมอยากให้ไปมากแต่นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วของดีเขาก็เยอะมากนะคะจะมีอะไรบ้างไปแซ่บกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาด หากใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเลย ปักหมุดมาตามนี้เลยค่ะ วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง อุทยานแห่งชาติภูกระดึง ถนนคนเดินเชียงคาน ริมโขงเชียงคาน ส่วนของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดเลย วันนี้ยกมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณสวิตา สำลีพันธ์ ประธาน บิสคลับ จังหวัดเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทราย
สวัสดีค่ะ
คุณทรายขา ถ้าพูดถึงจังหวัดเลยต้องนึกถึงอะไรก่อนคะ
อืม
แหล่งท่องเที่ยวค่ะ
อืม มีที่ไหน
แหล่งท่องเที่ยว
อืม
บ้างคะ
ก็จะมีภูทอก เชียงคานนะคะ แล้วก็ภูกระดึงค่ะแล้วก็
อา
อืม
มีอีกที่หนึ่งก็เป็นภูเรือค่ะ
นี่
ภูเรือ
ค่ะ
เป็นแบบว่าที่ที่แบบขึ้นภูไปปุ๊บ อากาศหนาว
ใช่ค่ะ
เออ
เนาะเห็นเขาบอกบางทีหนาวที่สุดในประเทศไทยก็ด้วย
เรียก
ใช่ค่ะ
เคยแบบสูงสุดนี่ติดลบเท่าไรไหมครับ?
มีนะคะ ติดลบ สิบสาม ค่ะ
โอ้โฮ
อันนี้คือหนาวที่สุดค่ะ
หนาวที่สุด
นี่เราอยู่ในเมืองไทย
ใช่ค่ะ
เอ
นะ
ค่ะ
อ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงใกล้ ๆ เนี่ย ปลายปีเนี่ยแหละเนาะ ที่จะหนาวแบบนี้
ใช่ค่ะจะหนาว
นี่ ก็เรียกว่าไปเที่ยวกัน
อืม
แต่ที่แน่นอนเนี่ยคือของดีจังหวัดเลยเยอะมาก
ค่ะ อืม
แนะนำเราหน่อยเริ่มต้นอย่างแรกเลยครับ
เริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นชุดผ้าฝ้ายนะคะ
ค่ะ
ผ้าฝ้าย
อืม
ด้านนี้เลยอืม
เมืองเลยนะคะ ก็จะมีเป็นอัตลักษณ์ ก็คือมีผีตาโขนอยู่ในชุดนี้ด้วยค่ะ
คือทอเป็นลายผีตาโขนเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้คือเป็นแบบ เขาเรียกว่าตัดสำเร็จมาแล้ว
ตัดสำเร็จมาแล้วค่ะ
ราคาแพงไหมคะ?
อ่า เริ่มต้นที่ สามพันค่ะ
อ๋อสามพันก็โอเคนะ
สามพันบาท
ไม่ได้แพง เพราะว่าตัดมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แล้วใส่ไปออกงานเนี่ยสวยนะผมบอกเลย
ค่ะ
อืม นะ
นี่ รวมถึงนะครับ มาตรงถัดมานี้หน่อยเป็นผ้านุ่งเหรอครับ
ค่ะผ้านุ่ง
สวยจังเลย
อันนี้คือผ้า
ก็เป็นผ้าซิ่น
ผ้าซิ่น
ค่ะ เหมือนผ้าถุง อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอัตลักษณ์ของเลยเป็นยังไงบ้างคะ?
ก็จะมีการ อ่า ทอ อ่า ต่อหัวต่อตีนค่ะ คือ
อืม
อืม
ปกติที่อื่นเขาจะทอเนี่ย ก็คือจะทอยาวเลย
ทั้ง
ครับ
ค่ะทั้งผืน
ผืน
แต่ว่าที่เลยเนี่ย ก็จะมีการต่อหัวต่อตีนให้มันเป็น
อ๋
อืม
เอกลักษณ์
อ
ของเมืองเลยค่ะ
มีดิ้นเงินดิ้นทองด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้อ นี่สวยงามนะดูสิ
ราคาเป็นไงบ้างคะคุณทราย?
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ผืนละ พันสองร้อย บาทค่ะ
อา แต่เป็นแบบตัดสำเร็จให้
อา
ตัดสำเร็จ
เราด้วยนะ คือใครนุ่งไม่เป็นก็ซื้อแบบนี้ไปได้เนาะ
นี่ และและเนื่องจากจังหวัดเลยนี่หนาว มีผ้าพันคอด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ก็จะมีผ้าพันคอกับหมวกไหมพรมค่ะ
นี
เห็นบอกราคาเริ่มต้นนี่
่
โอ้โฮ
เบาเลยเหรอเท่าไรเอ่ย?
นิดเดียวเลย
ค่ะ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้โฮ
ดูสิ
สวยด้วยนะ
นั่งถักเองไม่ได้อะ เอาอย่างเงี้ย <chuckles>
อืม ซื้อเอาง่ายสุดเลยเนี่ยราคาดีและใช้ได้จริงด้วย
ซื้อใช่ อืม
เออสวยงาม
ถัดมาด้านนี้บ้างที่เป็นกระเป๋าเป็นงาน
ครับ
handmade ไหมคะ?
เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ทำจากผ้า
อ๋อ
อืม
ฝ้าย
ค่ะ เนาะ แล้วอย่างใบที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยค่ะ ราคาประมาณเท่าไรคะ?
อ่า ใบเริ่มต้นที่ตัวนี้ สองพันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นของฝากที่ใครไปก็ต้องซื้อกลับ นี่ผีตาโขน แต่มาในรูปแบบแบบ
อ๋อ พวงกุญแจพกพาได้
อืม
นี่ เท่าไรครับแบบนี้คุณทราย?
อ่า เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อา พวงกุญแจเล็ก ๆ เก้าสิบเก้า ทำจากหนังใช่ไหมคะ?
ใช่ ทำจากหนังค่ะ
งานฝีมือชาวบ้านด้วย
อืม
ใช่ งานฝีมือชาวบ้านค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเมืองเลยเนี่ย ถ้าอยากให้รู้ว่าเรากลับจากเมืองเลยนี่ต้องซื้อกุญแจผีตาโขนค่ะ
นี
อ๋
่
อา
ซื้อไปฝากได้
อ
รวมถึงที่ดีไม่แพ้กันคือกาแฟ
กาแฟค่ะ
อืม
ยังไงครับอันนี้?
อ่า ตอนนี้เมืองเลยก็มีคนค่อนข้างนิยมปลูกกาแฟเยอะ แล้วก็ทานกาแฟเยอะ
อืม
ค่ะ
นะคะ ก็จะมีทั้งกาแฟที่เป็นแบบเมล็ด แล้วก็เป็นแบบชง
ครับ อืมเป็นด
อา
ค่ะเป็นดริปได้
ริปได้ เป็นเม็ดได้ เป็นบดเองก็ได้เป็นอาราบิกาเปล่าครับอันนี้?
ค่ะ เป็นอาราบิกาค่ะ
อ๋
อ๋อ
หอมอยู่แล้วการันตีจริงๆ
ขายยังไงคะคุณทรายขา
อืม
ค่ะเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท แต่ถ้าเป็นดริปก็เป็น สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อา เป็นเมล็ดไปบดเอง สองร้อย เท่านั้น
ใช่
ค่ะ
รวมถึงนี่หอมไม่แพ้กัน เป็นอะไรครับ อันนี้คือมะพร้าวหรืออะไรครับ?
เป็นมะพร้าวแก้วค่ะ
มะพร้าวแก้วอื้อฮือ
ก็อันนี้เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเมืองเลยเชียงคาน ถ้าไปเมืองเลยต้องซื้อมะพร้าวแก้ว
นี่
นี
ค่ะ
โอ้โฮ
่
ขออนุญาตบอกนิดหนึ่งแอบชิม
นี่
ทานแล้วมันนุ่ม มันหนึบมากแล้วคำว่ามะพร้าวแก้วผมนึกว่ามันจะต้องมีความกรอบไง
อืม อา
ที่ไหนได้ไม่กรอบครับ มันนุ่มมันหนึบ
นุ่ม ไม่แข็งด้วยเนาะ
ไม่แข็ง หอมหวานอร่อย
อา
ราคาเท่าไรครับอันนี้?
อ่า เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ
นี
ถุงเล็กห้าสิบ
่
ถุงใหญ่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ไม่แพงเลยอะ
น่าสนใจมาก
อืม
รวมถึงนี่ครับ สมุนไพร โอ้โฮ เรียกได้ว่าพกกันมาเยอะเลยวันนี้ เอาอะไรมาบ้างครับเนี่ย
อ
ค่ะก็จะมีเป็นเ
ครับ
ืม
ห็ดหลินจือ เป็นขมิ้นชัน เป็นกระชายขาว อย่างเงี้ยค่ะ
อ
ค่ะเนาะแทนที่จะต้องไปกินแบบว่าเป็น
ืม
เป็นแบบสด ๆ เนาะ บางทีเราก็กินแบบเป็นเม็ดง่าย
ค่ะ
เป็นแคปซูล
กว่า
เป็นอะไรง่าย ๆ บำรุงได้เหมือนกันเนาะ
อืม ค่ะ
นี่รวมถึงมี อ่า เป็นอะไรที่เกี่ยวกับแปรรูปผัก Kale เหรอครับ
เป็นผัก Kale ค่ะ ค่ะ เป็นผัก Kale เป็นผงโรยข้าว
มาเป็นรูปแบบผง เหรอ?
ค่ะ
โรยข้าว
แล้วเขาไว้ทำ ไว้ทานกับอะไรครับ?
เอ่อ ไว้ทานกับ อ ถ้าสมมุติเด็กเนี่ยทานผักน้อยก็เอาไว้โรยข้าว หรือทำน้ำซุปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
นี่
หรือสลัดก็ได้ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นแบบผัก
โอ้
ผักค่ะ
เรียกได้ว่า
ไม่มีรสขมเพราะฉะนั้นเด็กก็กินได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
พี่อาร์มต้องซื้อให้พี่ฝนเลยนะครับ
<chuckles>
ซองเท่าไรครับเนี่ยอันนี้?
จ้ะ
อันนี้ซองนี่ราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะ
อาไม่แพง
ยี่สิบห้าบาท
แล้วส่วนอันนี้ล่ะคะ
อืม
กระยาสารท
กระยาสารทค่ะ
โอ
เออ มัน
นี่ก็
้
มีหลายสีเลย
อันนี้มีทั้งเป็น ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย สีม่วงอมดำก็จะเป็นข้าวก่ำ ซึ่งหากินยากมากของเมืองเลยเนี่ย
โอ
อา
ถ้าไปต้องทานให้ได้นะคะ
้
ข้าวเขาเป็นสีนี้อยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ราคาต้องแพงแน่เลย เพราะหาทานยาก
ห่อใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ
อืม เท่าไรครับเนี่ย
ห้าสิบ บาทเองค่ะ
ห้าสิบ บาท ราคาดีมากแล้วหาทานยากอร่อยด้วย
จริง ถุงเบ้อเริ่มอะคุณผู้ชมขา
เออ มาที่ข้าง ๆ เลย หน่อไม้
หน่อไม้ค่ะ
เป็นยังไงครับอันนี้?
อ๋อ เมืองเลยนี่ก็นิยมปลูกหน่อไม้นะคะ
อื
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นแปรรูปสำเร็จ
ม
ครับ
คือสามารถฉีกทานได้เลย
โอ้
อ๋อ
ค่ะ
ง่าย ๆ เลย อา อยาก อยากทราบนิดหนึ่งครับว่ามันเก็บได้นานไหมครับ?
อ่า ตัวนี้ก็ถ้าไว้ตู้เย็นก็ประมาณ หก เดือนขึ้นไป
โอ้โฮ
ค่ะ
นาน เอาไปทำคู่กับอันนี้เลย เขาบอกว่าเป็นผงปรุงรสทำแกงอ่อม
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ?
ทำแกงอ่อม แล้วก็เป็นมีใบย่านางด้วยค่ะ
โอ
อ๋อ เหร้อ?
ค่ะก็เอาตัวหน่อไม้เนี่ยผสมกับแกงอ่อมใบย่านางก็ทานได้เลย
ใส่เห็ดลงไปนิดหนึ่ง ใส่ผักลงไปหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
อยาก
ก็
ได้
ทานอะไรใส่ลงไปเลยใช่ไหม
อร่อย
อยาก อยากทราบหน่อไม้เท่าไรครับ?
อือ
หน่อไม้ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วตัวที่เป็นผงแกงอ่อมล่ะครับ?
แกงอ่อม
อ่า สามสิบห้า บาทค่ะ
สามสิบห้า บาท
อุ๊ย
ตก ๆ ประมาณร้อยนิด
ส่งมาถึง ส่งมาถึงบ้านเราได้เลย
ๆ อ้าว ส่งถึงบ้านด้วยโอ้ทำง่าย
ใช่ถี่ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากได้อะไรก็โทรสั่งได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ๆอย่างงี้ โอ้โฮดี
รวมถึงอันนี้ เส้นขนมจีน
อืม
ค่ะ
สีสันแบบน่ากินมาก
อันนี้ก็เหมือนกัน อย่างสุดท้ายขาดไม่ได้คือขนมจีน
ค่ะ
เออ
ปกติเราต้องกินขนมจีนเส้นสด
ครับ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอบแห้ง อยู่ที่ไหน
อืม
อืม
ก็ทานได้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รสชาติก็ยังเหมือนเดิม
นี่
นี่
ของดีเพียบ บอกเลยว่าซองละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น
อา
ค่ะ
คุณทรายถ้าอยากจะสั่งสินค้าเหล่านี้ทำยังไงได้บ้าง?
สามารถโทรไปที่เบอร์ที่
ขึ้นอยู่เลยหน้าจอตอน
แจ้งไว้ได้เลยค่ะ
นี่
นี้เลยนะคะ
รวมถึงอยากให้เชิญชวนไปเที่ยวจังหวัดเลยหน่อยครับ
ค่ะ ก็จังหวัดเลยนะคะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็มีอากาศที่ เอ่อ เรียกได้ว่า เฟรช มาก
นี
อืม
ค่ะ แล้วก็มีอารยธรรมเนี่ยที่อยากให้ทุกท่านได้เข้าไปสัมผัสเมืองเลย
่
แล้วก็จะไม่อยากกลับ ก็คือไปแล้วก็ต้องไปเที่ยวเลยให้ได้ค่ะ
นี่
ค่ะ
อะ ไปเที่ยวกันเยอะ ๆ นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับคุณทรายครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวกลับมาชิมทับทิมกรอบมะพร้าวกะทินะคะ ส่วนพี่บุชค่ะ วันนี้จะพาไปชิมโจ๊กเวียดนาม จะหน้าตาเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
ครับผม
พลาซ่า พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นขนมหวานไทยๆเลย พาไปทำความรู้จักกับร้านเจ๊ลีทับทิมกรอบ
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยร้านขนมหวานในไทยเราเนี่ยมันก็เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จุดเด่นร้านนี้ค่ะว่ามีจุดเด่นอะไร
อืม อา ยังไงบ้าง
เริ่มต้นกันที่น้ำกะทิก่อนเลยดีกว่า
อืม
โหคุณผู้ชมน้ำกะทิเขานะ น่ากินมากเลยอ่ะ พี่ฝนลองชิมดูแล้วยัง
อืม ได้เลยค่ะ นี่ อา ชิมแล้วชิมอีก
น้ำกะทิเขาก็คืออบควันเทียน พี่ฝนกินไปแล้วปุ๊บมันมีกลิ่นหอมควันเทียนไหม
อื้อฮือ
ชัดเจนเลยไหม
หอมมาก หอมควันเทียนสุด
อืม
ๆ แล้วก็แบบมันใส่น้ำแข็งไปด้วย
ใช่ไหม
แล้วก็หวานแบบเบา
โอ้ย
ๆ เย็นชื่นใจ
เนาะ น่ากินมากเลยอะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ น้ำกะทิเคี่ยวเขาก็มี แล้วจุดเด่นเขาอีกอย่างก็คือมะพร้าวกะทิที่เอามาจากภาคใต้
อืม อร่อยมาก นุ่ม
คือทำไมมันดูน่ากินขนาดนี้ มันดูขาวใสนวลแบบเนียนมากเลยอะ
นุ่มและมันมากๆ
แล้วเมื่อตะกี้ตักไปไหม
แน่นอน อร่อยมาก
เออ อร่อยเนาะ
นุ่มมันแบบ
จริงๆ อันนี้มันต้องกินคู่กับกะทิสดไหม หรือจริงๆสามารถผสมกันก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
คือเรียกได้ว่าร้านเขาอะคือแต่ละอย่างอะเขาก็ทำสดๆกับมือ อย่างทับทิมกรอบเนี่ยก็ใช่
อืม
เป็นทับทิมทำจากแห้วด้วยนะแล้วสังเกตดูสิ
อืม
แป้งบาง
ใช
คือถ้าพี่ฝนดูอะจริงๆ
่
เดี๋ยวตักให้ป๊อปปี้ชิมด้วย เพราะว่า
ป๊อปปี้อยากกินมาก
เมื่อตะกี้แอบเห็นอยู่ตาโตเชียวแบบเหมือนคนหิวอะเนาะ
อา อืม
นี่ของเขาแบบมันแป้งบางจริงๆอะคุณผู้ชม
ใช่ เป็นแบบว่าแห้วแบบเต็ม
อืมน้ำลายไหลเลย อันนี้นะราคาของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทถามว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ๆค่ะ
เขามี สอง สาขา สาขาที่ หนึ่ง ก็คือตรงข้ามวัดเครือวันวรวิหารนะคะ แล้วก็สาขาที่สองเนี่ยก็คือถนนจันทร์
อืม
สี่สิบสี่
ค่ะ
ซึ่งเบอร์โทรศัพท์ร้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ คุณผู้ชมสามารถโทรไปสอบถามได้ คือร้านอ่ะคือจะปิดทุกวันจันทร์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอังคารถึงอาทิตย์ก็คือไปทานได้เลย แต่ว่าร้านเนี่ยก็คือจะเปิด
ค่ะ
เก้าโมงครึ่งจนไปถึงบ่ายสามครึ่งเท่านั้น ไปหลังจากนี้ก็คือปิดอดกินนะคะ
อืม ค่ะ อยากกินต้องรีบไป
ต้องรีบไป สำหรับแฟนรายการค่ะ วันนี้มีส่วนลดด้วยน่ารักมากเลยอ่ะ ก็คือซื้อสิบแถมไปเลยอีกหนึ่ง
โอ้
เนาะ ก็พาไปกินแบบว่าซื้อไปฝากใครก็ได้ แล้วก็ได้ฟ่
ใช
รีอีกหนึ่งถุง
ไปกันทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะ อะ แต่วันนี้ค่ะ บุชเขาจะพาเราไปกินโจ๊กเวียดนาม จะหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ช่วง แซ่บ from เวียดนามกับบุชเลชาน สวัสดีครับท่านผู้ชมแซ่บ from เวียดนามวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปกินโจ๊กครับอยากจะบอกเลยว่าเป็นโจ๊กที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนเพราะเขานะ่ะมีความหนืดข้นแบบข้นคักๆเลยฮะโจ๊กภาษาเวียดนามเรียกว่าจ่าวครับโจ๊กแต่ละร้านที่เนี่ยอาจจะมีความต่างกันบ้างแต่ไม่ใช่ทุกร้านแน่นอนครับที่จะมีลักษณะแบบนี้โจ๊กที่ร้านนี้นะเขาเลยดังเรื่องความเหนียวเนียนนุ่มเลยครับโรยปาท่องโก๋กรุบกรอบด้านบนมาเดี๋ยวเราจะต้องมาลองกันแล้วครับเขาโปะหมูหยองมาด้วยนะครับหมูหยองเขาเนี่ยจะมีรสชาติเค็มไม่ติดหวานเลยครับผมรสชาติของตัวโจ๊กเลยนะตัวเนื้อโจ๊กเนี่ยจะมีความเนียนมีความนุ่มแล้วก็หอมตัวข้าวมากครับแล้วก็เป็นน้ำซุปกระดูกหมูเวลาทานเข้าไปนะครับจะมีรสชาติเค็มอ่อนๆครับกลมกล่อมสามารถปรุงเพิ่มได้ด้วยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยทานง่ายมากๆเลยเป็นรสชาติที่คนไทยคุ้นเคยแนะนำต้องลองกันครับเห็นไหมครับคนจอดมอเตอร์ไซค์ซื้อกันเพียบเลยส่วนร้านต่อไปนะครับผมจะพาไปทานเฝอไก่ร้านนี้ดังมากเลยครับที่ฮานอยเปิดเฉพาะแค่ตอนเช้าและเที่ยงเท่านั้นนะครับ
และผมก็อยู่ที่ร้านเฝอไก่ชื่อดังของฮานอยครับ เวียนเฮือง ร้านนี้นะครับขายดีมากเลย บ่ายสองนะปิดแล้วครับ เที่ยงเนี่ยไก่หมดราวที่แขวนแล้วครับผมมาดูเมนูกันครับ
ซุปของที่นี่ครับทุกคนมันเด็ดมากเขาเนี่ยเคี่ยวไก่แบบหลายตัวมากเลยครับกว่าจะได้ความเข้มข้นของน้ำซุปตัวนี้ซุปเขาใสเป็นสีเหลืองทองก่อนทานนะครับผมก็แค่บีบมะนาวใส่ลงไปส่วนเส้นเฝอนะครับเขาจะมีความกึ่งๆระหว่างเส้นเล็กกับเส้นจันทร์มาทานกันเลยครับผมซุปของเขาอะครับทานแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยครับผมมันกลมกล่อมมากและเขายังมีเมนูข้าวมันไก่ซึ่งใช้ข้าวเหนียวครับผมใช่เลยฮะเป็นข้าวเหนียวกับไก่ต้มอร่อยมากเลยเป็นสไตล์ฮานอยแท้ๆเลยนะครับถ้าใครอยากมาลองทานเมนูไก่ของฮานอยแบบต้นฉบับเลยต้องมาลองทานที่ร้านนี้เลยครับเวียนเฮืองเฝอกาส่วนคราวหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อหรือจะพาไปทำเมนูอะไรรอติดตามครับผม
โอ้โฮ พี่บุชกินไม่พักเลย แต่ละเมนูน่ากินทั้งนั้นเลยอะ
เนาะ
อุ๊ยเห็น
น่ากินจริง
จริง
แล้วอิจฉามาก
คือเหมือนคล้ายบ้านเราเหมือนกัน
สุด
แต่มันก็มีความต่างของมันเนาะ
ใช่ วัน
ๆครับ
อา
นี้ผู้โชคดีค่ะ
ผม
คุณยาวะเฮะฮา
อืมยาวหะหรือเปล่าครับ
อืม
แฮะเหรอ
รู้แหละว่าเธอหิวใช่ไหมเมื่อตะกี้อะฉันเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ ยาวะเหะ ใช่ คุณแพม อุ๊ย
นี่ไม่ธรรมดาด้วยนะ
เฝอ
เพราะ ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
เฝอก็คือบินไปเวียดนามค่ะเอาเฝอหรือเอาวันนี้
<chuckles> เอาอันนี้ครับ อันนี้อันนี้
เอาวันนี้นะ อุตส่าห์เตรียมให้
ทับทิมกรอบงี้
อืม
เออ
อุ๊ย คุณแพมใจดีกับผมจังเลย
อื
ใจดีและสวยด้วย
ม
ต้องชมให้ถูก
ใช่
<chuckles> ชอบตรงเนี้ย
อื้อฮือ นุ่ม
เป็นไง?
หอมกะทิมาก
เอา เอาเพิ่มไหมกะทิ
อืม
อุ๊ย
ผสมเคี่ยวหน่อยไหมมา
อะฮะผสมเพิ่มอีกเหรอ
เออ จริง ๆผสมกันได้
โอ้โฮ
เพราะเมื่อกี้พี่ฝนกินแบบสด
นี่จริง
เหมือน เหมือนจะไม่รับสายอะค่ะสาย
จริงเหรอ?
สอง ไหมจ๊ะ
อา เดี๋ยวผมเผื่อเลย
สาย สองเนาะ
ผมเผื่อเลย
มา
ระหว่างนี้นะครับ อืม เอาละครับ ผู้โชคดีของเราครับ
คุณชรินทร์ค่ะ
น
นี่เลย รับี่สายด้วยนะ อุ๊ย ของฟรีกำลังรอค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรา
อันนี้ไม่ฟรี อันนี้ต้องจ่าย
นี่ต้องจ่ายตังค์เหรอคุณแพม คุณตักงี้นี่กี่บาทแล้วเนี่ย โอ้โฮ ตักมาตั้ง
อาลองกินผสมกัน
<chuckles>
ร้านนี้เจ้าเด็ดจริง ๆ
นี่ขออีกสักคำเลยครับคุณผู้ชม
อุ๊ย
โอ้โฮ
จะหมดถ้วยอยู่แล้ว
อื้อฮือ
จะบอกขอสักคำ
หือ
<chuckles>
อร่อยมาก มะพร้าวกะทิเหรอ
อร่อย
คือก้อนอะไรอะ
ใช่
อร่อยมากเลยอะ
มะพร้าวกะทิไง ก็เห็นบอกว่ามาจากใต้น่าจะอร่อยเลยแหละ
ผม คือต้องบอกก่อนเวลาไปทานที่อื่นเนี่ย จะชอบแบบว่าเขาให้มาชิ้น สอง ชิ้น อันนี้คือเยอะมาก แล้วอร่อยมาก
เออใส่แบบพิเศษ
อันนี้ตักเอง
เออ
ใช่ค่ะ
ตักเอง
ห้าร้อยห้าสิบบาท
แต่เดี๋ยวพี่เขาพี่เขาค่อยคิดตังค์ทีหลัง
<chuckles> ล้อเล่น
แหม
อา ไม่มีใครรับสายเราเลยค่ะ
ไม่รับสายเหรอ?
อืม
วันนี้
ไม่รับสาย
โอ้โฮน่าเสียดายเนาะ
เวลาเราหมดแล้วด้วยสิ
อืม
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวเราฝากละครกันนิดหนึ่งไหมคะเนาะว่า
ดีเ
ดีเลย
คืนนี้มี
ลย
ค่ะช่วงค่ำ
ละครอะไร
เรื่องเกมรักทรยศ โอ้โฮ คุณผู้ชมกำลังมันเลยค่ะ
จริง สนุกมากเรื่องนี้ติดตามตลอด
อืม
นี่
ใช่แล้วครับ จบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าวสามสีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรา
แซ่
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 บพา
บพา
บพาซ่าส์
ซ่าส์สวัสดี
ซ่าสวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
โอ้โฮ น่ากินเนาะ
พลาซ่า